แต่เล่นสูตรนี้ได้กำไรชิบหายเลย ไม่เขาไม่รับเขารับ5 บาทไม่ทันรวย5 บาท10 บาท
ไม่มีบอกเพื่อนอะมีสูตร
ไม่คือไม่มีทุน
อยากรู้ว่ามันออกอะไร
75
เฮ้ย ปิ้น ใช่เราบอกนกใช่ไหม
แต่รอบเช้า
ใช่แต่ตั้งแต่เมื่อเช้านู่น
ถึง
หมดไป300วันนี้ทั้งข้าวทั้งหวย
เออแล้วกูให้เขา10%แล้วอ่ะมึง เออเออก็ยังดี
แต่ไปบุญบ่อยไม่สดขึ้นมาบุญบ่อย
ปิ้น
พี่หนึ่งมันท่าสวยแล้วแต่ว่ามันหลุดไปนิดนึงไง
เออเออ
แต่ก็ยังนั่งให้เขาทาอยู่แหละ
อืม อืมอืม
ตาไม่ได้สีเป็น
อืม
เขียนตา อายไลเนอร์พี่หนึ่งอายไลเนอร์
พี่หนึ่ง
ปีเร็วถึงเวลาแล้ว
ที่คนรวยใช้อย่างนี้หรอ
นี่แหละเมียนจะรวยอ่ะมึง
กูโดนย้อนกลับได้
อุ้ยพี่ไปก่อนนะ